แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวเหตุอัคคีภัยค่ะ ไหม้อีกแล้ว โรงงานไม้บ้านบวกโป่ง ลามวอดบ้านอีกสองหลัง เสียหายนับ 10 ล้านบาทค่ะ ซึ่งในคืนวันที่ 19 ธันวาคม 2566 เวลา 22 นาฬิกา เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่บ้านบวกโป่ง ขณะที่ร้อยตำรวจโทออมสิน สันบุรุษ รองสารวัตรสอบสวน ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนประจำวัน สภ.สูงเม่น จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้โรงงานไม้ขนาดใหญ่ในท้องที่หมู่ที่ 10 บ้านบวกโป่ง ตำบลน้ำชำ ขอให้ไปช่วยเหลือด้วย หลังรับแจ้งจึงรายงานให้พันตำรวจเอกพงษ์พีระ การะเกตุ ผู้กำกับ สภ.สูงเม่นทราบ และประสานไปยังนายสำราญ กองโกย นายก อบต. น้ำชำ ขอความช่วยเหลือรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลสูงเม่น และรถดับเพลิงในเขตอำเภอสูงเม่น อำเภอเด่นชัย และของเทศบาลเมืองแพร่ ร่วมสนับสนุนกว่า 10 คัน ร่วมดับเพลิงค่ะ ซึ่งตรวจสอบพบว่าเพลิงไหม้โรงงานโกดังไม้ของนางสุรภา ป่าแขม หรือแม่เลี้ยงแฮ๊ค อายุ 45 ปี อยู่บ้านเลขที่ 2 บ้านบวกโป่ง หมู่ที่ 10 ตำบลน้ำชำ อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เป็นโรงงานไม้ขนาดใหญ่ เก็บเฟอร์นิเจอร์ที่ผลิตแล้ว เตรียมส่งลูกค้าที่สั่งซื้อทางออนไลน์ เพลิงได้ลุกไหม้โรงงานเสียหายทั้งหมดค่ะ นอกจากนั้นเพลิงได้ไหม้ลุกลามบ้านชาวบ้านที่อยู่ติดโรงงานอีกสองหลัง เป็นบ้านของนายใจเพชร จักรเงิน อายุ 51 ปี อยู่บ้านเลขที่ 56/1 หมู่ที่ 10 เป็นบ้านไม้สองชั้น ซึ่งมีคนอาศัย 5 คน และอีกหลังคือบ้านนายสมศักดิ์ คำคม อายุ 41 ปี อยู่บ้านเลขที่ 70/2 อาศัยอยู่ 3 คน เสียหายทั้งสองหลังค่ะ ทรัพย์สินเสียหายทั้งหมด โดยทั้งหมดไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ หลังรับแจ้งทางนายนคร สายยืด นายอำเภอสูงเม่น นายสำราญ กองโกย นายก อบต. น้ำชำ กำนันบรรจบ จินดาขัด กำนันตำบลน้ำชำ พันตำรวจเอกพงษ์พีระ การะเกตุ ผู้กำกับ สภ.สูงเม่น ร่วมตรวจสอบความเสียหาย เพื่อให้การช่วยเหลือตามระเบียบทางราชการต่อไปค่ะ ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ ทางพนักงานสอบสวนจะได้ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดแพร่ มาตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อย่างละเอียดต่อไปค่ะ สำหรับเพลิงไหม้ครั้งนี้ค่าเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะว่าเป็นโรงงานใหญ่ โดยคาดการณ์ว่าอาจจะเสียหายนับ 10 ถึง 20 ล้านบาท เพราะมีบ้านสองหลังไหม้ไปด้วย อีกทั้งในรอบ 2 เดือนที่ผ่านมา เกิดเหตุไฟไหม้โรงงานเฟอร์นิเจอร์ในพื้นที่แล้ว 3 ครั้ง จึงเป็นเรื่องที่สะเทือนใจของชาวตำบลน้ำชำก่อนจะสิ้นปี 2566 นี้ค่ะ
เอาครับ ส่องๆ นี่นะ
เนี่ย เจ้าของเขาเป็นน่ะ
เนี่ย เจ้าของบ้านเนี่ย
สองหลังแล้วโรงงานลายปุ้น
มันบ้านสองหลังโรงงานหนึ่ง
เออ
และโดนน้อย
มันลามจากโรงงานเข้ามาหาเฮาเนาะ แล้ว
มันไหม้ลาย แล้วก็ลามมาครับ
แล้วเฮาอยู่กั๋นนี่สองหลังแม่นก่อครับ
ครับ อยู่สองหลังครับ
เสียหายหมดทั้งหลัง หมดทั้งสองหลังเลยเนาะ
โอ้โห ได้ โอ้โห ได้สักอย่างอะ
มันใกล้อะ มันใกล้เนี่ย ไม่ได้อยู่
ในตอนเพลิงไหม้ดู
มีก่อน
ได้หมดแล้วกัน